อีเมียวน้อยดูอีตุ่นมอง มึงจะเลี้ยงน้องมึงจะกินน้องไม่ ดูมันมอง สัญชาตญาณแม่แล้วมั้ง หรือมันจะกินแมวน้อย มองจัง อะไร ร้องอะไรจำเสียงกูได้เหรอ หืม อะไร แม่แม่
อืม อืมอืม
อ่ะไอ้ทักคำดิ มบมบมบ ไม่กินถ้ากินอยู่เนี่ย ไม่กิน
ไม่มีหิวจากไงมันเอามือถูอีนี่อีนี่
อ่ะ ถ้ามันกินมันจะมึงว่ามึงจะ
มันไม่รู้
ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง ไม่ว่าจะเชื่อใจมึงเลยมึงเลียปากอยู่แล้วเคกหัวเลย ถ้ากูเลี้ยงมาแต่เด็กมึงวีดาวมึงออกอยู่แล้วนี่กูไม่ได้เลี้ยงมึงก็ไม่ค่อยมั่นใจเลย ไม่เอา อิ่ม ไม่ตุ่น มอง
เดี๋ยวมีอะไรบ้าง
มึงมองมันจะกินเลยนะมึงจะรักหรือไง
แม่บอก หาอะไร ป้อน ตังก็ให้เมื่อวานก็ไปจ่ายค่าไว้ มีแต่คนรักอีนี่นี่มีคนก็เกลียด แม่มาเขารักไอ้นี่ มันไม่ถูกกัน
หมาตุ่น ตามสบายมึงอืม กูจะดูมึง มึงก็โดดแง้มหัวน้องมึงก็โดนเขกบาลทั้งหมดนะ เออสัญชาตญาณ ก็บอกสัญชาตญาณแม่เออ คืออยู่ แต่มันก็มีบางตัวหมาให้ให้ลูกแมวกินนมอ่ะ มันก็มีสักแต่นิสัยมัน แมวบางตัวให้แม่ลูกแมวตัวอื่นกิน แมวบางตัวก็ไม่ยอมให้กินเลย ตุน
อืม อืมกิน
เนี่ยมึงเลียปากกันไหมเนี่ยเห็นน้องเลียปากก็เตะเลย มึงยังคิดอะไรนะ มึงอยากกินนมอยากกิน
เดี๋ยวมันมันก็
แมวน้อย
มันบี้หัวแมวมันตายแน่
มึงอย่านะเคกระบอลนะ ทะลึ่งนะ
อืม
อย่าพลาดได้ตุ่นมึงโดนเคกระบาลเฮ้ยดูมันดูมัน มึงสึกเลียปากเลย มันจะเลียก้นน้องเหรอ ไม่อยากจะไว้ใจไม่ได้เลี้ยงแต่เด็กเขาเลี้ยงแต่เด็กมันจะรู้นิสัยมันอันนี้เราไม่ได้เลี้ยง เออเกลือให้มันเลียตูดน้องจริงเลย แม่ให้มันเลียตูดด้วยเนี่ยเมื่อกี้มันเลียเลียเลียตูด สัญชาตญาณแม่เมื่อกี้มันเลียหางอีกตัวเล็ก
อืมอืม
เออ มึงเลียมึงอย่างเงี้ยมึงก็โดนตืบนะ เออเออเลียตูดเออ คือคือสัญชาตญาณแม่มีไหมดีมากตุนอย่าทะลึ่งนะ <laughs> เออเนี่ยเนี่ยพอมันเลียแล้วเยี่ยวจะไหลแมวเห็นไหมเนี่ยเยี่ยวไหลแล้ว
อืม
บอกแล้ว มันต้องกระตุ้นไง
อืม
จ้าพอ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 เยอะเยอะ
พอแล้ว
มึงจะหมั่นเคี้ยวแล้วเนี่ย งำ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 พอแล้วเยี่ยวไหลแล้วนั่งลงตุน นั่งลงนะ นั่ง นั่งลง มึงจะเยอะแล้วเนี่ย มึงจะอร่อยเยี่ยวมันจะเอาใหญ่เลยพอแล้ว
อืมไม่กิน
พอแล้วพอแล้ว เยอะ